สวัสดีเด็กๆทุกคนพบกับครูบุตรอีกครั้งนะคะ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะไปทบทวน Present Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถามกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ
เรามาดูกันว่า Present Simple Tense คืออะไรนะคะ นักเรียนยังพอจำได้ไหมคะ Present Simple Tense คือประโยคที่แสดงการกระทำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือสิ่งที่เป็นความจริง ก่อนที่เราจะไปทบทวน Present Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม yes no question เรามาทบทวนคำกริยาเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน Daily Routine Verbs กันก่อนนะคะ Wake up wake up หรือ get up get up ตื่นนอน Brush teeth brush teeth แปรงฟัน Wash a face wash a face ล้างหน้า Take a shower take a shower อาบน้ำแบบใช้ฝักบัว Take a bath take a bath อาบน้ำ Get dressed get dressed แต่งตัว Comb hair comb hair หวีผม หรือ brush hair brush hair แปรงผม Take a bus take a bus โดยสารรถประจำทาง Go to school go to school ไปโรงเรียน Study in class study in class เรียน Play with friend play with friend เล่นกับเพื่อน Go home go home กลับบ้าน Do homework do homework ทำการบ้าน Read a book read a book อ่านหนังสือ Watch T V watch T V ดูทีวี Listen to music listen to music ฟังเพลง Feed a pet feed a pet ให้อาหารสัตว์เลี้ยง Wash dishes wash dishes ล้างจาน Have breakfast have breakfast หรือ Eat breakfast eat breakfast รับประทานอาหารเช้า Have lunch have lunch หรือ Eat lunch eat lunch รับประทานอาหารกลางวัน Have dinner have dinner หรือ Eat dinner eat dinner รับประทานอาหารเย็น ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนโครงสร้างประโยค Present Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่ากันก่อนนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน I you we they แล้วก็นามพหูพจน์ จะตามด้วยกริยารูปพหูพจน์ กริยารูปพหูพจน์ นักเรียนยังคงจำได้นะคะ ก็คือกริยาฐานหรือกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปก็ตามด้วยกรรมส่วนขยายแล้วก็จุด full stop ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน he she it แล้วก็นามเอกพจน์ จะตามด้วยกริยารูปเอกพจน์ กริยารูปเอกพจน์ก็คือกริยาที่เติม s es ies หรือเปลี่ยนรูป ต่อไปก็ตามด้วยกรรมส่วนขยายแล้วก็จุด full stop ต่อไปเราจะมาทบทวนเขียนประโยคบอกเล่าของ present simple tense กันนะคะอ่ะนักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ภาพมาทำอะไรอยู่คะ ดูทีวีอ่ะดูทีวีนักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ คืออะไรคะ watch ที วี อ่ะนะคะ แล้วก็ให้ประธานมาว่า they อ่ะนักเรียนลองแต่งสิคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ แต่งได้ว่า they watch ที วี They watch ที วี พวกเขาทั้งหลายดูทีวี เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ขึ้นต้นด้วยประธาน they นะคะ เพราะฉะนั้นกริยาตามมาคือ watch นะคะ ก็จะเป็นกริยารูปพหูพจน์นะคะ เป็นกริยาฐานไม่มีการเติม s หรือ es ใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่านหนังสือ อ่าอ่านหนังสือคือ read a book นะคะ ให้ประธานมาว่า he เพราะฉะนั้นเราแต่งเป็นประโยคได้ว่า he reads a book he reads a book เยี่ยมมากเลยค่ะ เขาผู้ชายอ่านหนังสือ อ่านักเรียนสังเกตนะคะ ขึ้นต้นด้วยประธาน he นะคะ กริยาคือ read read เติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาต้องเติม s ต่อไปดูข้อสามนะคะอ่าให้ภาพมาว่าว่ายน้ำอ่าว่ายน้ำภาษาอังกฤษคือ swim ให้ประธานมาว่า Sue อ่าครูสมมุติว่าให้ว่ายน้ำในวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็นประโยคได้ว่า Sue swims on Sunday. Sue swims on Sunday เก่งมากค่ะ อ่านะคะ Sue ว่ายน้ำในวันอาทิตย์ อ่านักเรียนสังเกตนะคะ ประธาน Sue เพราะฉะนั้น swims เติม s เพราะว่า Sue คนเดียวเป็นประธานเอกพจน์ ต่อไปเรามาทบทวนโครงสร้างประโยคปฏิเสธของ Present Simple Tense กันบ้างนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน I you we they แล้วก็นามพหูพจน์ เราจะใช้กริยาช่วยคือ do ปฏิเสธใส่ not ก็เป็น do not รูปย่อก็คือ don't แล้วก็จะตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม แล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็จุด full stop ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน he she it แล้วก็นามเอกพจน์นะคะ เราจะใช้กริยาช่วยคือ does ปฏิเสธใส่ not ก็เป็น does not รูปย่อก็คือ doesn't ตามด้วยกริยาฐาน แล้วก็ตามด้วยกรรม แล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็จุด full stop ต่อไปเรามาทบทวนการเขียนประโยคปฏิเสธของ present simple tense กันนะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพทำการบ้าน ทำการบ้านภาษาอังกฤษคือ do homework อ่าดูที่นาฬิกาเวลาเท่าไหร่คะ สี่นาฬิกา แล้วให้ประธานมาว่า Ann นะคะอ่าภาพเป็นเครื่องหมายกากบาท เพราะฉะนั้นเขียนเป็นประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเขียนได้ว่าอย่างไรคะ Ann doesn't do homework at four o'clock. Ann doesn't do homework at four o'clock. อ่ะนักเรียนดูนะคะ สังเกตดู Ann คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธก็คือ doesn't เพราะฉะนั้นเป็น Ann doesn't do homework at four o'clock. Ann ไม่ได้ทำการบ้านเวลาสี่นาฬิกา ถูกต้องตามนี้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองอ่ะนักเรียนดูที่ภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพไปโรงเรียนอ่ะไปโรงเรียนภาษาอังกฤษคือ go to school อ่ะดูที่นาฬิกาเป็นเวลาเท่าไหร่คะเจ็ดนาฬิกา และประธานให้มาว่า you อ่ะนะคะ นักเรียนสังเกตภาพภาพเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า You don't go to school at seven o'clock. You don't go to school at seven o'clock. เก่งมากค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ประธาน you you ใช้กริยาช่วยคือ do ปฏิเสธก็คือ don't เพราะฉะนั้นก็เป็น you don't go to school at seven o'clock. คุณไม่ได้ไปโรงเรียนเวลาเจ็ดนาฬิกา ต่อไปข้อที่สามนะคะอ่านักเรียนดูที่ภาพเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ เรียนหนังสืออ่าครูให้เป็นเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ ก็คือ study English ดูที่ภาพนาฬิกาเป็นเวลาเท่าไหร่คะเก้านาฬิกาอ่าให้ประธานมาว่า they อ่านักเรียนดูภาพนะคะ มีเครื่องหมายกากบาท เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า They don't study English at nine o'clock. They don't study English at nine o'clock นะคะ นักเรียนถูกต้องตามนี้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะ They don't study English at nine o'clock อ่านักเรียนสังเกตประธาน they นะคะ เป็นประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้กริยาช่วยคือ do ปฏิเสธก็คือ don't ก็เป็น They don't study English at nine o'clock พวกเขาทั้งหลายไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเวลา เก้า นาฬิกา ค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนนะคะ การเขียนประโยคคำถาม yes no question ของ present simple tense กันนะคะ เราจะใช้กริยาช่วย do กับ does ขึ้นต้นประโยคคำถาม ถ้าขึ้นต้นด้วย do ก็จะตามด้วยประธาน I you we they แล้วก็นามพหูพจน์ แล้วก็จะตามด้วยกริยาฐาน กรรม แล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็ question mark ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วย does จะตามด้วยประธาน he she it นามเอกพจน์ แล้วก็ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม แล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็ question mark
ต่อไปมาดูการตอบนะคะ การตอบจะมีอยู่สองรูปแบบคือ yes ใช่กับ no ไม่ใช่ ถ้าตอบว่าใช่ก็ขึ้นต้นด้วย yes ตามด้วยคอมมาและตามด้วยประธาน I you we they นะคะ ประธานเหล่านี้ก็จะตามด้วย do แล้วก็จุด full stop ต่อไปถ้าตอบว่า yes จะตามด้วยประธาน he she it นะคะ ประธานเหล่านี้ก็จะตามด้วย does แล้วก็จุด full stop ต่อไปถ้าตอบว่า no ไม่ใช่ก็จะขึ้นต้นด้วย no ตามด้วยคอมมาแล้วก็ตามด้วยประธาน I you we they นะคะ ประธานทั้งหมดเหล่านี้ก็จะตามด้วย don't แล้วก็จุด full stop ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วย no ตามด้วยคอมมาแล้วก็ตามด้วยประธาน he she it นะคะ ประธานเหล่านี้ก็จะตามด้วย doesn't แล้วก็จุด full stop
ค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนการเขียนประโยคคำถามและคำตอบกันนะคะอ่านักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะอ่าเป็นภาพอะไรคะ ภาพเล่นเทนนิสอ่าเล่นเทนนิสภาษาอังกฤษคือ play tennis นะคะ ให้ประธานมาว่า he อ่านักเรียนดูนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคได้อย่างไรคะอ่าเขียนได้ว่า Does he play tennis? Does he play tennis? เก่งมากค่ะอ่านะคะ เขาผู้ชายเล่นเทนนิสใช่ไหมอ่าถ้าใช่เราก็จะตอบว่า Yes, he does. Yes, he does. ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า No, he doesn't. No, he doesn't. อ่านักเรียนดูนะคะคำถามถามขึ้นต้นด้วย does นะคะ ประธานคือ he เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะคะ หลัง yes ก็จะตามด้วยประธาน he แล้วก็ตามด้วย does แต่ถ้าเป็นปฏิเสธเราก็จะใส่ not เข้าไปก็เป็น doesn't ก็เป็น no, he doesn't. ต่อไปข้อที่สองนะคะะดูเป็นภาพอะไรนะคะนักเรียน เป็นภาพดื่มนมอ่ะดื่มนมภาษาอังกฤษว่า drink milk อ่านะคะ ให้ประธานมาว่า you อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคได้อย่างไรคะ Do you drink milk? Do you drink milk? นะคะ คุณดื่มนมใช่ไหมอ่านักเรียนดูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอบว่าใช่ก็คือ yes I do. Yes, I do. ถ้าไม่ใช่ก็คือ no I don't. No, I don't. อ่านักเรียนสังเกตนะคะ ประธานที่คำถามคือ you เวลาตอบเปลี่ยนเป็น I ถาม you ตอบ I นะคะ เปลี่ยนเป็น I นะคะ ก็เป็น yes I do ถ้าปฏิเสธก็คือ no I don't. No, I don't. ต่อไปข้อสามนะคะอ่านักเรียนดูที่ภาพเป็นภาพอะไรคะ ฟังเพลงอ่าฟังเพลงภาษาอังกฤษคือ listen to music. Listen to music อ่าให้ประธานมาว่า Jenny อ่านักเรียนดูนะคะ เขียนเป็นประโยคได้อย่างไรคะ Does Jenny listen to music? Does Jenny listen to music? เยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ เจนนี่ฟังเพลงใช่ไหมอ่าถ้าใช่เราก็จะตอบว่า yes she does. Yes, she does. ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า no she doesn't. No, she doesn't. อ่านักเรียนสังเกตดูนะคะที่คำถามประธานให้มาว่า Jenny อ่าเจนนี่นะคะ ชื่อคนคนเดียวเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเวลาตอบเปลี่ยนเป็นสรรพนามคือ she นะคะ ก็เป็น yes she does นะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธนะคะ ก็เป็น doesn't นะคะ ใช้ does นะคะ ใช้ verb ช่วยคือ does ก็เป็น doesn't เพราะฉะนั้นปฏิเสธก็คือ no she doesn't. No, she doesn't. เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูใบกิจกรรมรหัส สองห้าหนึ่ง กันนะคะ ซึ่งใบกิจกรรมรหัส สองห้าหนึ่ง นี้ไม่มีในแบบฝึกหัด English Exercise นะคะ ให้นักเรียนปริ้นออกมาหรือว่า เอากระดาษนะคะ เอ สี่ ขึ้นมาเขียนเฉพาะคำตอบก็ได้นะคะนะคะคำสั่งบอกว่า Review Present Simple Tense ในรูปประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพคำกริยาเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน พร้อมเขียนคำศัพท์กริยาใต้ภาพนั้นนะคะ ที่นักเรียนวาดว่าเป็นรูปอะไรแล้วก็เขียนคำกริยานั้นลงไปแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ข้อสองนะคะ คำกริยาที่นักเรียนเขียนนั้นน่ะ ให้นำมาแต่งประโยคโดยใช้รูปปัจจุบันกาลให้สัมพันธ์กับภาพตามรูปประโยคที่กำหนดให้นะคะ ให้นักเรียนกำหนดประธานเองโดยไม่ใช้ประธานหรือกริยาซ้ำกันนะคะอ่านักเรียนดูนะคะ มีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างบนสาม ช่องนะคะสามภาพให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ วาดภาพลงไปแล้วก็เขียนคำศัพท์ใต้ภาพ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละข้อให้แต่งประโยคอะไรบ้างนะคะอ่าดูข้อที่หนึ่งนะคะ ให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่า ข้อที่สองก็เป็นประโยคบอกเล่า ข้อที่สามเป็นประโยคปฏิเสธ ข้อที่สี่ก็เป็นประโยคปฏิเสธ และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็เป็นประโยคคำถาม yes no question นะคะ นะคะ ให้นักเรียนทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามทำให้ถูกต้องนะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราเรียนกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ นักเรียนคงเข้าใจดีนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเนี่ย นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้รหัส สองห้าหนึ่ง นะคะ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรมรหัส สองห้าหนึ่ง นะคะ นะคะทำให้ถูกต้องแล้วก็ให้ได้มากที่สุดนะคะ และที่สำคัญนะคะ แบบฝึกหัดนี้ไม่มีในหนังสือ English Exercise นะคะ ให้นักเรียนปริ้นออกมาหรือว่าเขียนเฉพาะคำตอบใส่กระดาษก็ได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยส่งมาตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ